หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ไบร์ทเราเจอขาของซานตาคลอสขาใหญ่มากเลยอะ อู้ถ้าขาเท่านี้ตัวจะเท่าไหนอะไบร์ทลองดูตัวเขาสิโอ้ โอ้ตัวเขาสูงเท่าตึก2ชั้นโอ้สูงมากแล้วตัวเขานิ่มมากใช่ไหม <laughs> ขนาดไบร์ทเดินชนขาเขาอะไบร์ทยังไม่เป็นไรเลยอะ ตัวสูงใหญ่มากครับทุกคนแล้วดูต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสสูงเท่าตึก4ชั้นโอ้ใหญ่มากใหญ่มากครับไปดูกันต่อเลยครับ ไบร์ทพ่อแบงค์เจอซานต้าตัวจริงอยู่ข้างๆเนี่ย อุ้ยท้องเขาใหญ่มากมือก็นุ่มนิ่มและดูหนวดเขา หนวดเขาแบบฟุ้งยาวมาก ว้าวน่ารักอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว เขามีอะไรมาด้วยเนี่ย
กวางเรนเดียร์
ลากมาให้บิงไบนั่งมาเลย
อ๋อ ซานตาคลอสเขาลากเลื่อนนะแม่
ใช่
รถลากเลื่อนแบบนี้เขาก็ต้องมาแจกของขวัญ
ใช่
ของขวัญวันคริสต์มาส
มาดูนี่ถุงของขวัญเขาอยู่นี้
อยู่ตรงกระเป๋าเขาเหรอ ทุกคนซานต้ามีของขวัญมา
เห็นไหมเต็ม้เลยเต็มถุงเลย
อู เยอะมากนี่มันหน้ากากอนามัยสำหรับเด็ก 6D Mask Optimazk เอามาแจกบิงไบค์เหรอเนี่ยบิงไบค์ชอ่บพอดีเลยอะ
ใช เอามาแจกเด็กๆในวันคริสต์มา
โอเคไหนนี่สีม่วงลายกบน้อยให้น้องบิงค่ะ
ส เย
มีอีกของน้องไบค์
้
นี่สีชมพูลายน้องแมว
แต่ วันนี้ยังไม่มีไซส์ของน้องไบร์ทนะ
อ๋อเมื่อกี้ตอนนี้ 6D Mask Optimazk มี2ไซส์เลยครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งไซส์
เด็กเล็กแล้วก็เด็กโต
ใช่อันเนี้ยเด็กเล็กน้องไบร์ทน้องไบร์ทยังใส่ได้อยู่ไหมนะลองใส่ดูเลย
น่าจะคับแล้วล่ะ
ลองดูก่อนได้นะแม่เนาะลองดูตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับ
ใช่
นี่น้องบิงกับน้องไบร์ทเขาคล่องเลยนะเปิดได้หยิบเองได้เลย นี่ลายกบน้อยสีม่วง ลายอุ้ยไบร์ทยังใส่ได้อยู่
เล็ก ตึงแล้วสายตึง
ตึงแล้วเหรองั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปหาหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กโตมาให้ไบร์ทใส่งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นดีกว่าโปรโมชั่นว่ายังไงนะแม่
เป็นโปรโมชั่นคริสต์มาสนะคะซื้อ1กล่องแถม1แพ็คในราคา299 บาท
อ๋อซื้อ1กล่องใหญ่กล่องใหญ่เนี่ยแถมแพ็คเล็กแบบนี้อันนี้คือแพ็คเล็กครับนี่แบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็โปรเขามีตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 26 ธันวาคมนี้นะคะ
โอเคอย่าลืมไปตามไปซื้อมีทั้งใน Shopee Lazada Facebook ก็น่าจะมีนะแม่ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิป Vlog 1 วันในเซ็นทรัลดีกว่า
มาดูว่าธีมคริสต์มาสที่เซ็นทรัลจะเป็นยังไง
ใช่ไปดูกันครับ ระหว่างทางเราเจอชินจังอีกแล้ว โอ้ชินจังตัวใหญ่
กระเป๋าแบบ
ห้อยสะพายข้างได้ด้วย
ส่วนตัวนี้แม่ชอบมาก
ไหนแม่ชอบตัวไหนครับ
น่าจะเป็น secret ปะเนี่ย
เมื่อกี้ตาเขาวิ้งวับ ปิ้งปิ้งปิ้งเลยนะ
อุ้ยตัวใหญ่อยากเอาไปตั้งคู่กับซีโมโม่เลยดูดิ
โหน่าจะดีนะแม่
เนี่ย
อุ้ย ชอบมากเลย
เราอยากได้ตัวนี้เลยอะ
บิงบิงพ่อแบงค์มีกิจกรรมพ่อแบงค์จะซื้อของให้ก็ต่อเมื่อน้องบิงอ้อนบิงอ้อนพ่อให้ได้เริ่มอ้อนเลย ทำไงอ้อนยังไงถ้าอยากได้ของเล่นต้องอ้อนยังไง
อยากได้
อยากได้อันไหนอ้อนไม่สุดเลยอ่ะ
งั้นหนูเลือกก่อนหนูเลือกก่อนหนูยังไม่รู้ว่าจะอ่าน
อ้อนไม่สุดเลย เลือกก่อนเลือกก่อน
แม่ก็อยากได้พ่อ
แม่ ถ้าแม่อยากได้แม่ต้องอ้อนอ้อนให้สุดเลย
อ้อนยังไงอะแม่อยากได้ชินจังอะ
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ใช่
พ่อไม่ให้ซื้อ
ทำไมอะ
ก็แม่ไม่อ้อน
มันเป็นกระเป๋านะแล้วมันก็ใส่ของได้เยอะด้วยตัวนี้ก็น่ารักตัวใหญ่ด้วยไปคู่กับซิโมโมบ้านเราจะได้เป็นพี่น้องกัน
ตัวนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
690 เอง แต่ไม่รู้ว่าเราจะต้องสุ่มนะพ่อต้องสุ่มว่าเราจะได้ตัวไหนดูอันนี้ก็ใหญ่ แม่อยากได้2ตัวเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
พ่อพูดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
พ่อพูดแล้วเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินปะพ่อพูดแล้วพ่อพูดว่าได้ครับทุกคนพ่อพูดแล้วไปดูเลยในคลิป
เดี๋ยวก่อนพ่อแบงค์ฟังไม่ถูก ได้ครับได้ครับได้ครับ
มีหลักฐาน
สรุปแล้วไม่เก็บเอาตัวไหน
เนี่ย2อันนี้พ่อบอกว่าให้แม่พ่อไปดูในคลิป
ครับ โอเคโอเคตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ตัวเดียว ฮะมีเคล็ดลับด้วยเหรอ มีเคล็ดลับในการสุ่มถ้าเขย่าขึ้นลงอ่ะหัวเขาจะนุ่มใช่ไหมมันก็จะนุ่มทั้งสองด้านอ่ะลองเขย่าแม่
ไม่รู้หรอกเราไม่เคยสุ่มตัวเนี้ย
ตอนนี้นะครับเราอยากได้สีชมพูเรามาลองเขย่าดูก่อน
อันนี้แบบหลวมๆแสดงว่าหูไม่ตั้ง
แดงอันนี้เป็น
อุ๊ยอันนี้แน่นอะ
หลายๆตัวจะเรืองแสงได้ด้วย
อันนี้แน่น
แน่นแล้วคือใช่
แน่นก็ต้องไม่อันนี้ก็อันนี้อะเพราะหูเขาตั้งไงหรือไม่ก็ตัวนี้แต่อันนี้หลวม
อ๋อใช่ โหยากเหมือนกัน
เขย่าขึ้นลงแล้วมันนุ่ม เราจะรู้ยังไงคือนุ่มไม่นุ่ม
เพราะว่าตรงนี้เขาไปกระทบฝา
อันนี้ค่ะงั้นอันนี้
เอาอันนี้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดแบบเปิดที่ร้านเลยเราขอให้ได้สีชมพูเรามีเคล็ดลับนะครับเราจะทำยังไงแม่เคล็ดลับคือเขย่ากล่อง
ไม่ พ่อค้าบอกว่าเขย่าแล้วมันจะนุ่มๆเพราะอันนี้มันจะชน
อ๋อเพราะ งั้นแกะเลย
แกะเลยถ้าไม่ได้ก็คือวางคืนแล้วไปเลย
แกะเลยก็ต้องจ่ายตังค์
โอเคโอเค
โอเค โอเค
จากเคล็ดลับของพ่อค้าแต่ตัวเนี้ย
เอานะ พ่อถือให้เอาให้ได้นะ
มีคนแกะแล้วนะ แต่เราก็ไม่รู้ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมือสั่นเลยอยากได้สีชมพูจริงเหรอ
จริงๆแล้วเขาแกะแล้วด้วย
ไม่คิดอยากแกะแล้วเหรอ
แต่ว่าพ่อค้าก็ไม่รู้
อุ้ย อุ้ยสีชมพูไม่กิฟหลอกหรือเปล่า
ไม่หลอกเรื่องจริงขนลุกเลยเนี่ย
จริงเหรอ แบบ ขนลุกเลยเหรอ
พ่อค้าบอกเขย่าแล้วนุ่มนุ่มจริงๆ
ไหนหยิบออกมาหยิบออกมา ว้าวสีชมพู
วันนี้ดวงเป็นของเราเราต้องเปิดอีกกล่อง
ดวงเป็นของเราเปิดอีกกล่องหนึ่ง พอแล้วกล่องเดียวกล่องเดียว
อ่ะกล่องเดียวกล่องเดียว
ถ้า อ้าวหนูอ้อนยังอ่ะ ถ้าใครอยากได้ต้องอ้อนนะ
แม่ได้แล้วแม่อ้อนแล้วแม่ได้แล้วค่ะ
แม่กิฟเขาอ้อนเก่งได้ไปแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวเอาไปคู่กับซีโมโมที่บ้าน
แม่กิฟ งั้นเดี๋ยวมาดูว่าบิงไบค์จะอ้อนเก่งไหม
โอเค
ครับสวัสดีครับ
แต่พี่รู้จักหนูนะ
หนูไม่รู้จักเหรอ
พี่ ไว้อะ
หนูไม่
หนูคุ้นๆไหมครับ
ไป ดู
<laughs>
รู้จัก
น้องบิงน้องไบร์ทดาราเลยนะ
เขาเป็นดารา ไม่รู้จักดารา
ที่หนูกินหมึกกรุบแล้วแม่ต้องไปหาให้ลูกตัวเอง
อ่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ่ะ
<laughs> วันนี้บิงไบร์ทถ่ายรูปกับน้องเลสซิ่งนี่ เดี๋ยวขอถ่ายกับคุณแม่ได้ไหมถ่ายกับคุณแม่เลย
พ่ออะไรก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ่ายกับคุณแม่
ใครด้วยช่วยดูด้วย
นี่ไงคุณแม่มานี่
รู้จักหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ บายบายขยับมาใกล้ๆหน่อยขยับมาใกล้หน่อย โอ้โห1 2 3ขอบคุณครับ โอ้โห แบบว่าเล่น
ปากเบี้ยว
เล่นใหญ่มาก
ปากเบี้ยว อยากเจอ
ครับครับอยากเจอมากอ๋อ
อ้าวเหรอ
ร้องไห้แล้ว ไม่ต้องร้องตีแน่จริงตีรถมายุทธยาดี
พ่อหนูเลือกได้แล้ว
น้องไบร์ทถ้าน้องไบร์ทอยากได้อ่ะอ้อนสิไหนลองอ้อนสุดเลยสุดเบอร์ 10เลยเบอร์ 10 <laughs> ไม่เอาอ่ะอันนี้แค่เบอร์
เอาไม่ได้
6เองพ่อไม่ซื้อให้หรอกลองเบอร์ 7เลย
พ่อซื้อให้หนูหน่อย
เบอร์ 8ละ โห
พ่อหนูเลือกได้แล้วเราอยากได้จริงๆนะ
อันไหน
อยากได้จริง
ไหนไหนหนูบอกพ่อสิว่าหนูจะเอาไปทำอะไร
เอาไปตั้ง
เอาไปเต้น เอาไปตั้งโชว์
เอาหนูก็เล่นได้
เล่นได้หรือเปล่ามันเป็นของเล่นหรือเปล่า
ก็เล่นได้
จริงๆนะ
มันก็เข้ากับบ้านใหม่อยู่
แล้วหนูอ่ะเอาไปเล่นแล้วหนูก็ทิ้งไว้หรือเปล่าแบบว่าลืมอ่ะ
ไม่
ไหนพาพ่อไปดูซิว่ามันสวยจริงไหมโอ้โหตัวใหญ่เหรอ
แต่ว่าหนูจะเอาอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
พ่อถอดหมวกได้ด้วยนะพ่อจับ
ไหนเราถอดหมวกยังไงนะครับ ว้าวถอดหมวกแล้วก็ ใส่หมวกแล้วก็ ถอดหมวกแล้วก็
มีหลายตัวนะพ่อบางตัวก็น่ารัก
ใส่หมวกถอดหมวกใส่หมวกถอดหมวกใส่หมวก
พอแล้ว
กล่องเขามีทั้งหมด3ตัว
อ่ะพี่แค่สามเหรอ
ใช่1 2 3 หมวกขาวหมวกชมพูหมวกเขียว
อีกด้านหนึ่งเป้า
เจอแล้วกล่องนี้ราคา490 บาทเราจะมาแกะที่ร้านเลยนะน้องบิงเนี่ยบอกว่าของเล่นชิ้นนี้น้องบิงจะเอาไปนอนเล่นเลย มี3กล่องอ่ะหยิบออกมาหยิบออกมาให้น้องบิงสุ่มแบบใช้วิชา
พ่อหนูจะนับว่าหนูจะนับเป็น10 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
30 40 60 70 80 90 100อ๋อนับ10 20ไปจนถึง100ได้แล้วกล่องนี้ เมื่อเราเลือกกล่องที่เราชอบแล้วเรามาแกะกันเลยไหมนะแกะกล่องหน้าร้านเลยครับ ดูสิว่าเราจะได้หมวกสีอะไรเราขอให้เป็นสีชมพูนะวันนี้เราอยากได้ตุ๊กตาด้วยธีมชมพูทุกตัวเลย
จริงเหรอ
ใช่ขอให้เป็นหมวกสีชมพู อุ้ยถุงใหญ่อ่ะโอ้โห
ตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ใช่การไม่เหมือนกัน
ชมพูไหม
ตัวนั้นเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยหมวกสีน้ำตาล ได้อ๋อได้ตัวโชว์
นี่ตัวหอยสังแต่เขามีการ์ดมานึกว่าได้ตัวนี้
หอยสังครับทุกคน ตุ๊กตาหอยสังแต่ว่าตัวนี้คืออะไรอ่ะหมีใช่ไหมหมีถือหอยสังใช่ไหม
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า ใส่หมวกสีน้ำตาล
หอยสัง
ในมือถือหอยสังเหมือนในตัวนี้เลย
เขาต้องมีความหมายแน่เลยว่าถืออะไรแบบ
เหมือนตัวนี้เลย
ฮ่าน่ารักไหมเหมือนคริสต์มาสเลย
ใช่
อ๋อนี่ไงเหมือนอะไรนะกวาง
เหมือนกวางเหมือนกวางโอ้ย่เข้ากับชุดน้องบิง
ใช
อุ้ยแล้วขนเขานุ่มมากเลยนะพ่ออุ้ยเนี่ยเพิ่งเห็น
เลย โอ้ขอลูบหัวหน่อยสิลูบหัวหน่อย
มือคนละสี
ใช่ขาก็คนละสีนะ
ขาคนละสี
น่ารักอ่ะ
น่ารักจ้า
ชอบไหม
น่ารักจริงๆอันเนี้ย
อุ้ยพี่ไบร์ทเลือกได้ยัง
พ่อ เจอแล้ว
พี่ไบร์ทเจออะไรบางอย่างครับพี่ไบร์ทเจอของที่ชอบแล้ว อะไรอะไบร์ทเอ้า
เนี่ยมีหน้ากากอนามัยสำหรับเด็ก 6D Mazk Optimazk ด้วย
ใช่แล้วน้องไบร์ทเขามาขายกับตุ๊กตากล่องสุ่มเลยฮะอุ้ยเข้ากันนะน้องบิงน้องบิงมีหมีน้องบิงเอาหมีไปตัวหนึ่งครับ
พ่อ
ว่าไงครับไบร์ท
แต่หนูว่าอยากได้อันนี้อ่ะ
อยากได้อันไหน เจอที่ไบร์ทอยากได้แล้วใช่ไหม
ใช
ได้เลยพ่อแบงค์อ่ะรู้ว่าหนูอ้อนไม่เก่งพ่อแบงค์อ่ะรู้ว่าน้องไบร์ทไม่เคยขออะไรพ่อแบงค์เลยไม่เคยอยากได้อะไรเลยนะ
่ แล้ว ใกล้วันเกิดหนูแล้ว
วันเกิดหนูพ่อแบงค์ก็เลยจะซื้อตุ๊กตาสีสายรุ้งให้พี่ไบร์ท1กล่องราคาไม่แพงนะ299 บาทน้องไบร์ทครับซื้อไปแล้วรักษาให้ดีนะของเล่นทุกชิ้นก็มีราคาห้ามทำหายนะไบร์ทเอาไป
ขอบคุณค่ะ
น้องใบจะเอาไปทำอะไรคะ
น้องไบร์ทเอาไปทำอะไรคะ
หนูเห็นมันแบบสีสวยมาก
แล้วมันไปทำอะไรได้
หนูอยากเอาไปทำอะไร
อ๋อ มันเป็นมีซิปด้วย
มีซิป
เป็นกระเป๋าตังค์ได้
ห้อยพวงกุญแจก็ได้
ใช่
อุ้ยเปิดได้แบบนี้เลยโอ้นี่ไงเก็บของได้ด้วย
หนูจะเลือกอันข้างใน
หนูจะเลือกข้างในสุดเหรอ
ใช่
เอาละครับน้องไบร์ทเลือกแล้วครับ
จะเลือกอันข้างในแล้วก็
ข้างในสุดข้างในสุด
อันนี้
โอ้กล่องนี้นี่เอง
ไม่อยากได้อันนี้มาก
สีฟ้าเหรอครับ
ใช่
มีทั้งสีฟ้าสีน้ำตาลสีส้มสีเขียวสีชมพูสีน้ำตาลสีขาวสีขาวลายจุดสวยสีดำ
ใช่สีสวยมาก
เอาสีฟ้านะ
อันนี้แมวใช่ไหม
ใช
ฉี
่
อันนี้น่าจะช้าง
กแล้วครับ ขอให้น้องไบร์ทได้ สีฟ้านะครับสีฟ้าสดใส อู้จุ๊บออกแล้วครับออืกแล้วครับ
อ ม
ได้ไหมได้อะไรได้อะไรชุบชับชุบชับ ว้าวออกมาแล
เฮ้ย้
วแกะได้แล้วครับแกะได้แล้วครับ
เห็ด
อุ้ย
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ว้าว
มันไม่กินด้วย
น่ารักมากอ่ะ
มีกลิ่นด้วยเหรอ
ใช่
อุ้ยขนนุ่มตัวเนียนมาก
ดูตาเขาดิน่ารักมาก
ตาวิงวับเลย
อุ้ยเป็นตาสีชมพ
ใช่
ู
เราได้ที่เป็นสีชมพูอีกแล้ว
เฮ้ย
มาสุ่มตาด้วย
จริงด้วยอ่ะ
ใช่วันนี้เรา
หอม
จะเอาสีชมพูดูสิ
นี่เขาปักมิโกะตรงนี้ด้วยนะ
มิโกะมิโกะโอเคน้องบิงตอนนี้น้องบิงใส่หมวกแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยพ่อแบงค์อยากให้น้องๆที่ดูอยู่นะครับใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะครับนี่
อย่าลืมนะนี่
หน้ากากอนามัย นี่แบบนี้เลย
หน้ากากอนามัยสำหรับเด็ก 6D Mazk Optimazk
ใช
หน้ากากแบบโค้งเข้ากับสันจมูกเลยนะมีช่องระบายอากาศด้วยสายคล้องก็แบบนุ่มสบายมากๆแล้วก็มีลวดลายน่ารักให้เลือกเยอะด้วย
่ ใช่ ใส่ง่าย แม่กิฟใส่ง่ายหายใจสะดวก
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญตอนนี้เลยนะคะช่วงนี้
ตอนนี้ ใช่
มีโปรคริสต์มาสค่ะซื้อ 1 กล่องแถม 1 แพ็คราคาแค่299 บาทนะคะ
ครับ
มีตั้งแต่วันที่19 ธันวาถึง 26 ธันวานี้ค่ะ
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด
ฝากเพื่อนๆ
กดติดตาม
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ช่องบิงไปด้วยนะ
บ๊ายบายนี่หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และช่องทางออนไลน์เลยนะครับ